เอาลงมาเลย
นี่ตอนนี้เราก็อยู่บางเสร่นะจ๊ะ มาลองชิมหมึกเป็นซาซิมิอ
เอาตัวสามีร้อยหนึ่งตัวครับ เอาแล้วไอ้ตัวนู้นกี่บาทไม่รู้
ตัวนี้ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ใหญ่ไป
อุ้ยหมึกเป็นๆเลยอ่ะ
เอาเอา อันนี้แล้วกัน
อืมเป็นเลยเนี่ยหนูมองเห็นเปล่า
โอ้น่ารัก
ตัวนั้นแหละ
อันนี้ป่ะคะ
อันนี้ครับ
แล้วตะกร้านี้เท่าไหร่คะ
ด้านนี้มันมีสองห้ากับสองร้อยค่ะ
อ๋อ แล้วตะกร้านี้อ่ะ
สามร้อย
สามร้อยแต่ตัวนี้ก็
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยหรือว่าไปกินนู่นนี่หรอที่ใส่ ใส่แบบไปกินที่อื่นดีกว่า
ใส่กล่องเนาะ
ใส่กล่อง
แล้วก็มีกั้งซาซิมิด้วยเหรอคะ
ใช่นี่
กั้งซาซิมิตัวเท่าไหร่อะคะ
มีเป็น
ขายตามน้ำหนักเลยค่ะกั้งโลละเจ็ดร้อยก็ขีดละเจ็ดสิบ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เปิดตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ ปิดสองทุ่ม
อ๋อ
ช่วงนี้นะคะ
โอ้กระดุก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 โอ้สั่นเลยสั่นสั่นสั่น พี่ชายเห็นไหม สั่นสั่นสั่น อันเนี้ยสดจริงๆอ่ะ
มันสดจริง ไม่สดไม่รู้ว่าไงแล้ว
ใช่
สวัสดีค่ะ
แปลกๆเล็กลงไหม
เล็กค่ะย้ายมาจากตรงนั้น
เนาะก็ว่าอยู่ว่าอยู่
ตรงที่เขาทำส้มตำปากเปิด
ร้านผิดหรือเปล่า
<laughs> มองอยู่ใช่ไหมมองป้ายสังเกตป้ายพี่อย่างเดียวเลย
จัดตัวหนึ่ง
ใช่
ที่เหมาะกับตัวหนู
คนเดียวเหรอคะ
ใช่คนเดียว
คนเดียวสามร้อยเลย รอสักครู่
อุ้ยตัวนี้ใส
ใช่อ่ะใสน้ำใส
ปลาหมึกก็มีเข้ามาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้มีตลอด ค่ะ
แล้วเวลาเรือเขาไปหาก็คือไปทั้งวันแล้วก็มาส่งร้านพี่เหรอ
ใช่ค่ะเรือเขาจะเขาจะลากค่ะเป็นเรือลากนะคะ
อ๋อ
เรือลากหมึก ก็ก็ตกนั่นแหละค่ะเห็น
อันนี้นอนไม่กระดิกเลยนะกั้ง มันยังไม่ตายใช่ไหม กราฟิกเห็นไหม
ไหนอะ
เห็นไหม อยากกินไหมกราฟิกอยากกินกั้งไหม
นี่ครับ
มันเป็นยังไง
นี่ไงกั้งอ่ะตัวนี้แหละตัวกั้ง
ที่ที่ร้านมีเสือปะ ไม่มีไม่มีครับ
ต้องไปเช่าร้านเนี่ยขายขายเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเช่า เท่าไหร่ไม่รู้ร้านอยู่
ห้าสิบบาท
อ๋อ
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวจะที่ดูก่อนดู
นี่ไงตรงนี้ก็มีเนี่ยข้างๆเนี้ย
อุ้ยอันนี้ยังกระตุกอยู่เลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้
วันธรรมดาจะไม่ค่อยมีคนเนาะ
ใช่ค่ะคนจะมาเรื่อยๆช่วงเย็นๆแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะจะเร็วหน่อย
ค่ะ เยอะ เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีที่นั่งเลย
ใช่ แล้วช่วงช่วงกลางวันนะ
ค่ะ
เพราะบางทีลูกค้าว่างก็ว่างบางทีมาก็มาพร้อมกันเต็ม
ค่ะ
อ่านี่เรียบร้อยค่ะ
อืม ขอบคุณนายนี่เลย ถ้าใครสนใจก็มาได้ร้านนี้นะจ๊ะ สดจริง
นั่งทานตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ใส่จานกระดาษให้นะ
เอาได้ครับได้
ๆ โอ้โห ยังไม่ตายเลยอะ
ถ้ารอน็อกก็ต้องช้า
ว้าว กั้งสดสด
โอ้พี่ทานไม่รู้
สดจากน้ำ
ปีกไก่ทอดไหม
สดมาก
สั่งโจ๊กก่อนก็ได้
เพิ่งมาส่งเอง
พี่ก็เอายำ
ข้างในนี้ก็คือกินสดๆได้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ burn ให้สุก
อ๋อ
หอมๆนิดนึง
อ๋อโอเคต้อง burn ดูดิเนื้อเขาใสมาก แต่อันนี้ก็ยังจะเดินอยู่ เด้ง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 
แดงเลย มีน้ำแข็งก็ล้างมือเลยนะคะ
คุณปลาหมึกเมื่อกี้เขาเขามีไข่ปะ
ไม่มี
เขาไม่มี
แต่ <laughs> นั้นไม่มีค่ะ
อ๋อนี่เขาไปแล้ว
มันเลยค่ะ
อืมหอมมาก โอ้
เรียบร้อยค่ะ
น่ากินไหม ไปเราไปกินริมทะเลกัน อือหือ วาซาบิบวกซีฟู้ดจะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ
วาซาบวาซาบ
จ้า
<laughs>
วาซาบ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ไปจ้า
โอ้ที่หนึ่งครับ แล้วก็เอาปีกไก่ทอด อะไรกันต่อไปกินอะไรกินเหล้าเลยไหม
อันนี้เป็นเมนูของเด็กๆ
ใช่มีส้มตำด้วยนะ มีคอหมูย่างด้วย เดี๋ยววุ้นเส้นก็มี
กินกับกราฟิกนั่นแหละข้าวผัด
โอเค
เมื่อกี้คุณพ่อก็ไปเช่าเสื่อมา กี่บาทอะเช่าเสื่อ
ห้าสิบบาท
เช่าเสื่อห้าสิบบาท
ใช่ อยู่ได้ทั้งวัน
มานั่งกินข้าวตอนเย็นริมทะเล เพราะว่าเด็กๆก็อยากมาเล่นทราย อุ้ยสวยอะ
ก็คือบุ๋มเลยนะตรงเนี้ยดีใจ
ตรงนี้ลงไม่ได้
<laughs> ดีใจขาจอมเลยนะ
ฝั่งนู้นคือพัทยาใช่ไหม
ใช่ใช่คือพัทยาใต้ไปเหนือ
แล้วพี่ปูเสือให้คุณพ่อหน่อย
เดี๋ยวเอาลงมาแล้วเดี๋ยวลงมาแป๊บนึง เอาเอานี้ไว้ข้างล่าง ไปเลยนะ
วันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อใช่ปะ
อือฮึ
เราต้องร้องเพลงอะไรให้คุณพ่อคะ Happy Birthday
Happy birthday
เริ่มเลยไหมอ่ะหนึ่งสองสาม Happy
Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาไปกอดคุณพ่อหน่อย
To you
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหอมหน่อย
กินหน่อยกินหน่อย เอา
กระเปกกระเปก
ไปกอดพ่อเลย
กอดหน่อยหอมหน่อย
หน้าตามันนิ่มจริงเหรอ
หอมไหม อืมหอมหัวไปเลย
ดีไซน์หอมคุณพ่อหน่อยกอดคุณพ่อหน่อยค่ะ
นี่เราคิดกันเลย อ้าวคืนนี้นอนคนเดียวเลย คืนนี้ดีไซน์นอนคนเดียวเลยค่ะ
นี่เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดคุณพ่อนะ
โอ้ยอันนี้เปิดสองอันเลย
เราก็เลยมาปาร์ตี้ซาซิมิริมทะเล แต่ส่วนของเด็กๆเดี๋ยวรอข้าวผัดข้าวผัดนะลูกนะ
ใช่ ซึ่งอยู่ๆเราอยากมาก็มากันเฉยเลย
ใช่
แล้วเราก็จะกลับเลยคืนนี้
ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงจากกรุงเทพเนาะ เมื่อกี้เราออกจากกรุงเทพตอนบ่ายสองแล้วเราก็ใช้เออ
ใช่ ไปสองครึ่งไปสองครึ่ง
แล้วเราก็ใช้ทางอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
มันเป็นทางตัดใหม่ คือเราไม่ต้องเข้าพัทยาเราขับกลับมาทางหาดจอมเทียนอ่ะ
เออ มันเร็วมาก
ใช่
ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
เยอะมาก
แล้วเดี๋ยวรอเด็กๆเล่นทรายกันสักพักนึงเดี๋ยวเราก็
ใช่เพราะเราต้องรีบกลับให้ทันเคอร์ฟิว
กลับบ้านเลย ใช่ กลับ
ไม่คือคือขับเหมือนแบบ เหมือนเหมือนกรุงเทพสีลมไหมแต่จริงๆกรุงเทพพัทยานะ อยู่ๆอยากมาก็มาเฉย
แม่อยากเอาของเล่นเล่นทราย
มาค่ะ
ของเล่นเล่นทราย
ไปเลย ต้องขอชิมคืนแล้ว
แล้วก็อยากลงไปตักน้ำ
ให้คุณพ่อชิม
อือ
ชิมหน่อย เป็นไงบ้าง
อืมเมียงดึบๆอยู่เลย
หรอ เป็นไงบ้างอะ
อร่อยมาก คือที่อร่อยคือว่ามันสด
อืม
สดมากจริง สดเลยอ่ะ
มันติด
กั้งซาซิมิ
ไหนมันติด
ปลาหมึกซาซิมิ อันนั้นตามันลูกหนวดมัน
ติดมือเหรอ
ใช่
ติดครับ เพราะว่าเซลล์เขายังไม่ตายดีลูก
ใส่วาซาบหน่อย
อ่ะมันละลายนี้ได้เหรอ
ได้ครับ
กินลูกตาเลย
นี่คือลูกกระตามัน
กินนี่ เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงลูกตา
ตกใจนะ ข้างในมันมีน้ำ
อ๋อ
น้ำตาลมันเหรอ
ลูกตามันสดมาก มันใสมากเลยอะ
อืมอร่อยอร่อยโอเค กั้ง
กั้งซาซิมิ
อุ้ยโหกินผิด
พี่ใจอยากให้คุณพ่อลองชิมอันนี้ดูอ่ะ
ให้คุณพ่อชิมอะไรคะ
อันนี้
แครอท อันนี้คือแครอท
กินจิ้ม
เอาเลยกินได้ลูกกินได้เลย หยิบทานได้เลยครับ
จิ้มจิ้มนี่ด้วย
อ้าวใครอยากเล่นทรายบ้าง
นะครับ
อยากกิน
เปลี่ยนชุดเลย
ใครอยากเล่นทราย คุณพ่อกับข้าวมาแล้ว
อันนี้กุ้งลายเสือซาซิมิอีก
โอ้เดี๋ยวกุ้งซาซิมิไม่อีกเหรอเนี่ย
อ่าอยากกิน
อ๋อ นี่นี่เด็กๆไก่ทอดกับข้าวผัดมาแล้วลูก
แม่คะของ
ปาร์ตี้วันเกิดคุณพ่อมันช่างชิลมากเลยนะวันนี้ เราก็เลือก
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้คนคนไม่เยอะเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเรามาวันธรรมดา
คนไม่มีเลย ใช่แล้วมันเย็นแล้วด้วยมั้ง
อ่า
คนไม่เยอะเลย